เอ้ยใช่แบบนี้ก่อน สวัสดีค่ะ วันนี้ผมจะมารีวิวปืน
ปืนอะไรครับลูก
นี่เป็นนี่
เมกาลองอ่านให้แม่ฟังสิ
เอาได้
Super Pistol
Super Pistol
เป็นปืนยังไงครับ เป็นปืนมีไฟใช่ไหม ดูสิ เย้
เหมือนกันเลย
เป็นยังไงครับ อันนี้คือใช้งานยังไงครับลูก
ใส่ได้
แล้วใส่ถ่านหรือยังครับ
อย่าง
ยังอ่ะ เดี๋ยวหาถ่านใส่ก่อนนะ ว่า วิธีการเล่นยังไงบ้างครับ
เดี๋ยวกล้องขึ้นก่อน
อ๋อ ว้า มีไฟด้วยอ๋ออ๋อ อันนี้เราใส่ถ่านแล้วนะคะ สุดยอด
เอ้ยมีเลเซอร์
มีเลเซอร์ด้วยค่ะ อ่า มีเลเซอร์
แม่คะถ้าหนูไปเจอใครนี่หนูยิงหัวแตกเลย
ครับ
แม่อันนี้คือที่ที่เติมกระสุนเหรอ
ชักอ่าชักมันก็จะมีอย่างนั้นเสียงเสียงชักอันน่ะชักเหมือนลูกซอง
โอ้โห เท่มาก ชอบไหม
ชอบ
โอเค
อันนี้คือแบบยังไม่ได้เอาแบบว่าเป้ามาใส่
เอาตังค์มาคืนพ่อนะ
ไม่เอาตังค์คืนพ่อไปนะ
ทำไมไม่เอาตังค์หนูคืนพ่อ
กดยิงครั้งเดียวมันจะยาวอย่างเงี้ยแหละกดยิงครั้งเดียวมันจะยาวได้เลยแต่ถ้าชักกันนั้นจะเป็นแค่นั้นถ้าชักกันมันจะแค่นั้น
พอพอ พร้อมกันเลยได้ไหม
โอ้โห ยิงแม่ไหม สุดยอด ชอบไหม
ชอบ เขาไปต่อสู้กันครับบ๊ายบาย